สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง อยู่กันในแผนที่ Arcade punch simulator นะครับ เป็นแผนที่ที่จะให้เราได้มาทำการต่อยวัดพลังหมัดกับเครื่องต่อยหมัดต่อยมวยอันนี้นั่นเองนะครับ เราก็ต้องไปฝึก strength มาก่อนนะครับ ความแข็งแกร่งแข็งแรงนั่นเองเพื่อที่จะแบบว่ามาต่อยเจ้าเครื่องนั่นแล้วก็ทำสถิตินะครับ ประมาณนั้นประมาณนี้ ตอนนี้ลักษณะพี่อาร์มนี้น่าจะไม่มีคะแนนเลยมั้งเนี่ย ศูนย์ครับ เฮ้ยคะแนน1คะแนน ได้มา1คะแนน <laughs> ก็ยังดี โอเคเขามี quest ให้ทำแล้วครับ เขาให้เราไปสุ่มไข่ สุ่มซะหน่อยก็ได้มาจัดไปพี่ไหนได้ไข่อะไรครับ อันนี้คือไข่กาครับ ได้ไข่แมวก็ยังดีครับงั้นก็ติดตั้งแมวลงไป จากนั้นก็ไปที่ Equip Glove เหรอ ใส่นวมนักมวยนะครับ เราสามารถที่จะจ่าย 110 เพื่อ unlock นวมฟ้ามาได้ เราก็จะได้นวมฟ้าฝึกทีนึงได้เท่าไหร่เนี่ย 3 ครับ ภารกิจเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาต่อยมวยตรงนี้ ก็จะบวกอีก 25% นั่นเองนะครับ แล้วเรามี OP เพชรฟรีด้วยตรงนี้ โอ้ต้องเล่น 45 นาทีนะครับ ถึงจะได้คิทซึเนะนะครับผมเล่น 45 นาทีก็ 45 นาทีตอนนี้เราก็มาต่อยมวยตรงนี้ก่อน จะไม่ซ้อมต่อยตรงนั้นก็ได้นะครับ มาซ้อมต่อยลมตรงนี้ก็ได้ ก็จะได้ทีละ 3 นั่นเอง งั้นเราก็ต่อยกันตรงนี้แหละ สปินฟรี1อันพี่ยามจะได้อะไรอะลองดูอะขอดีๆ ขอแจ่มๆพี่ ขอแจ่มหมาแจ่มแมว อู้500 กล้ามอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณครับ ก็ถือว่าดีนะ พี่อาร์มก็จะได้เอาไปปลดล็อกตรงนี้นะครับ ซึ่งมันต้องใช้ 5,000 กล้ามครับ พี่ก็ใช้เยอะเกินไง ใช้มากใช้มาอะไรขนาดนั้นก็มาฝึกซ้อมกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ งั้นพี่อาร์มไปสุ่มไข่ได้ไหมพี่อาร์มมีถ้วยรางวัลอยู่ก็สุ่มไปเลย ได้ bunny แล้ว อุ้ยโอ้ bunny epic เหรอ โอ้โอกาสออก 8.25% ครับ เฮ้ย โอ้โห พี่อาร์มได้ของดี คูณ 1.85 ก็ถือว่าดีกว่าแมวแล้วกัน แมวมันคูณ 1.2 นะครับ เฮ้ย ก็ไม่เลวไม่เลว ต่อยทีนึงได้ 6 เดี๋ยวพี่อาร์มไปเอาถ้วยมาอีกนะครับ เอาถ้วยมาด้วยการฝึกเจ้าเครื่องต่อยเจ้าเครื่องนี้นั่นเอง ขอแบบหนักๆแน่นๆ 5 คะแนน 7 คะแนนครับ ก็ถือว่าโอเค เราก็ได้ถ้วยใช่ไหม6 คะแนน 7 คะแนนก็ได้ถ้วยมาอีก โอเค เราซ้อม 1 ครั้งก็จะได้ถ้วย 1 ครั้ง ทีนี้เราก็มาสุ่มไข่เราก็จะได้สัตว์ตัวที่ 3 นะครับ ได้อะไรมา ชึบได้แมว ขอบคุณมาก แมวก็ถือว่าไม่เลว ทั้งหมดเราก็จะคูณ 2.4 4.25 ครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาฝึกต่อยมวยกันตรงนี้ก่อน อ่ะ ต่อยขึ้นทีละ9ครับ คราวนี้ โอ้โห ท่าทางการต่อยนี่มันแลจะไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่เลย นายต้องฝึกให้เยอะกว่านี้นะเพื่อน มา งั้นเรามาต่อยตรงนี้ก่อนดูซิว่าตอนนี้จะได้กี่คะแนนนะครับ 10 คะแนน 11 คะแนน โอเค Daily Reward อ๋อต้องมาเก็บตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืม เคลมของมาได้มา 50 ถ้วยครับ แล้วก็น้ำยา strength คูณ 2 50 ถ้วยเราก็สามารถที่จะสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้ไหนลองดูซิ จะได้อะไรครับ ได้วัวครับ ระดับ rare เอาแมวออก เอาวัวใส่ครับ วัวนี่ อุ้ย โอ้โห วัวคูณ 4.5 ดีกว่า bunny อีก คราวนี้ต่อยบวก 16 แล้วครับ นั่นก็คือบวก 25% เข้าไปด้วยนะ มันจะต้องมีระบบ rebirth ไหม นี่ไงมีระบบ rebirth ครับ อ๋อ ต้องได้ถ้วยถึง 100 ถ้วยนะครับ ถึงจะ rebirth ได้นั่นเอง ยังคงมีระบบ rebirth เกิดใหม่ reset skill อยู่ reset แล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ มา 17 คะแนน อ๋อ ยิ่งคะแนนเยอะก็จะยิ่งได้ถ้วยมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะแบบว่าพลังหมัดหนักๆ แน่นๆ เออ นั่นแหละ 18 19 พี่อาร์มก็จะทำแบบนี้ไป 25 ครั้ง พี่อาร์มก็จะได้ ถ้วยไปสุ่มไข่ เผื่อจะได้ไข่ดีๆมาครับ สัตว์เลี้ยงดีๆมันก็จะดีมากขึ้น หรือไม่ก็ต่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ถ้วยถึง 100ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะทำการ rebirth step มันก็มีแค่นี้ครับ มีสัตว์เลี้ยงที่ดีไปฝึกมาต่อยเอาถ้วย แล้วก็เกิดใหม่นั่นเอง ตอนนี้พี่อาร์มได้กี่ถ้วยแล้วเนี่ย 19 ถ้วย โอ้โห กว่าจะถึง100ถ้วยนี่ก็น่าจะนานอยู่ มาฝึกต่อครับ บวก 16 ครับ ทำไมนายตัวสูงจังเพื่อน ตัวสูงกว่าเราอีกดูดิ ไป พลังถึง 3,000 แล้วครับ ฝึกต่อยกันต่อครับ ดูสิ วัดพลังกันไปว่าเท่าไหร่ คราวนี้ได้ 27 ครับ ได้ 20 โอ้ เยี่ยมไปเลย เพราะว่าคราวนี้เนี่ยเราต่อยได้ถึง 3 ถ้วยเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเอาถ้วยไปทำการ <laughs> สุ่มไข่ได้ไวมากขึ้นนะครับ เราควรเริ่มจากการสุ่มไข่กระจอกก่อนนั่นก็คือไข่ขาวอันนี้นั่นเอง มาลองสุ่มดูครับโอ้ยได้หมู ได้หมา <laughs> ได้หมูได้หมาได้แมว เอาอีกครับ อันนี้สุ่มทีละ5ได้กระต่าย ได้หมู ถ้าได้หมูกับกระต่ายอย่างละตัวนี้ก็สามารถที่จะคราฟให้เขาเป็นตัวโตได้นะครับหมามาละ เราก็เอาสัตว์กระจอกพวกนี้ไปก่อน ก่อนที่เราจะได้สัตว์ที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ สัตว์เลี้ยงที่แข็งแกร่งมากขึ้น ทำการ craft on ปุ๊บ unequip แล้วก็ equip bed เราก็จะได้วัว 4.5 หมา 1.95 แล้วก็กระต่าย 1.85 นะครับ แล้วเราก็ไปทำการฝึกแล้วก็มาต่อย แล้วก็สุ่มไข่ ฝึกต่อยสุ่มไข่ ฝึกต่อยสุ่มไข่แบบนี้ ฝึกให้ได้สัก 4,000 ดูไหม ดูซิว่าเราจะพลังแค่ไหน โชว์คราวนี้ได้ 37 ครับ ได้ตั้ง 4 ถ้วยแน่คราวนี้ พลังถึง 6,000 แล้วนะครับ พี่อาร์มลองไปซ้อมต่อยดู ขอมือออกแสงสักครั้งนึงได้ไหมล่ะ เนี่ยมือออกแสง นวมออกแสงครับ แรงจัด Max Power สัใจ เราควรสุ่มเป็นไข่เขียวเลยไหมซึ่งถ้าเราสุ่มได้วัวระดับ rare เนี่ยมันดีกว่า สุ่มได้หมาน้อยพวกนี้อีกนะแต่ว่าถ้าเราไปได้กงได้ไก่อะไรงี้มันก็จะไม่ค่อยดีนะครับพี่อาร์มเอาปริมาณเข้าว่าดีกว่าเราเน้นปริมาณครับเราไม่เน้นคุณภาพ <laughs> ได้หมามาละนี่ไงแล้วก็ craft หมูมาโอ้หมูก็ 2.5 นะเพราะหมูเป็น rare นะครับกระตงกระต่ายออกมาได้แมวครับขอกระต่ายได้แมวอะไรก็ได้เอามาหมดครับตอนนี้ขอให้เป็นสัตว์เลี้ยงประเภทเดียวกันเพราะว่ามันสามารถที่จะ craft ได้แล้วทำให้เขาเติบโตขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อฝึกความแข็งแกร่งได้ง่ายมากขึ้นเอ้ยหมู rare หมู rare หมู rare เรา craft ได้อ๋อขาดอีกหนึ่งตัวใช่ไหมขาดหมูกับกระต่ายอย่างละหนึ่งครับขอลุ้นให้มันออกมาเถอะนั่นไงขอกระต่ายได้กระต่ายขอบคุณมาก ทีนี้เราก็สามารถที่จะ craft กระต่ายได้ใช่ไหม bunny bunny แล้วก็ bunny craft all เราก็จะได้ bunny 2.75 นะครับก็ถือว่าดีขึ้นมันใช้ถ้วยไม่เยอะครับสำหรับพี่อาร์มแล้วก็ถือว่าดีได้หมาน้อยมาอีกแล้วหมาออกบ่อยมากมาเคลมของรางวัลตรงนี้พี่อาร์มได้อะไรมาเนี่ยเซเบอรัสพี่อาร์มอัน equip all แล้วก็ equip best ก็จะได้ goat คูณ8เซเบอรัสคูณ17แล้วก็ cow คูณ 4.5 เอ้ยคราวนี้พี่อาร์มต่อยทีนึงนี่เบิ่มเบิ่มนั้นโอ้โหทีละ110หายห่วงเดี๋ยวพี่อาร์มจะฝึกให้ถึง 20,000 เลยแล้วไปต่อยมาดูกันครับว่าพี่อาร์มจะได้เท่าไหร่เนี่ยพลังประมาณ 20,000 กับอีก430เท่าไหร่เท่าไหร่โชว์โอ้โห192ได้ถ้วยมา16ถ้วยครับถ้าเกิดพี่อาร์มแบบชาร์จพลังแบบเต็มๆแบบนวมออกแสงอะ นวมออกแสง196โอเคแล้วเรา rebirth ครับ rebirth ตื่ดึงพี่อาร์มก็จะได้ strength ไวขึ้นโอเค เหมือน rebirth แล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยเนาะทีละ 10% 10% นะครับที่พี่อาร์มบอกว่า rebirth ไม่ค่อยคุ้มเนี่ยก็เพราะว่า ในการ rebirth แต่ละครั้งมันบวกทีละ 10% นะครับนั่นหมายความว่ามันก็คูณมาแค่เพิ่มขึ้นมาแค่ 0.1 เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเราเอาไปสุ่มไข่อะเรามีสิทธิ์ที่จะได้ไข่ที่แบบคูณ4คูณ5อะไรพวกนี้ไงครับมันถึงมันแลคุ้มกว่าเพราะการคูณ4เนี่ยหมายถึงบวก 400% นะได้ 50,000 แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนน่วม ตื้อดึง คูณ8ครับคราวนี้ คูณ8แล้วเราจะต่อยแล้วเท่าไหร่ครับ354ครับถือว่าแรง ถ้าต่อยธรรมดาก็283เตรียมสุ่มไข่กันดีกว่าครับได้กี่ถ้วย คราวนี้ถึง500ไหม505ครับ41ถ้วยโอ้โห ไปนู่นเลยครับไข่แดงเลยครับดูซิว่าจะได้อะไรครับขอ1ตัวโหดๆครับได้กระต่าย uncommon ซ้ำอ่ะเฮ้ยโอ้โห uncommon ดีกว่าบัวอีกเหรอกระต่ายธรรมดาเนี่ยนะอ๋อนี่ก็ อ๋อ bunny กับ rabbit ครับมันคนละอย่างกัน อ๋ออันนี้ bunny อันนี้ rabbit เออคนละประเภทคนละประเภทโอเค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 ประมาณนี้ครับผมแล้วนี่ก็คือ Roblox นั่นเองนะครับ แผนที่ Arcade Punch Simulator นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์มซิมเมอร์และเกม Roblox นะครับแผนที่ Arcade Punch Simulator ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ